ครับทีมงานก้องฟ้านะครับก้องฟ้า
เป็นคนสองให้น้องพายของทางไอเดือนาง ฟ้าสางคนคงเจือจางจังหาทางกลับถิ่นอาศัย มือฝนตกหำอยู่บ้านน้องยออายบอกเคยลืมมือใด ฟ้ามือถึงถึงสลึมสลืออายต้องเสียบา ต้องฟ้าขึ้นทางอยู่บ้านใด แห่งคือหอดลายอย่าพ่อหน้าอีกเด้อหวานใจน้องลา
ครับก้องฟ้านะครับเลขกำกับ20 50นะครับก้องฟ้า25
จะต่อถอดน้ำตาลแห้งนี่แหละ
ก้องฟ้านะครับพี่น้องครับ
ท่านทรงพลและทีมงานส่งออกประกวดจงโชคดี
20 50นะครับ
2
วางกันเนี่ย นี่เลยนะครับ
การเดินทาง
300พันไปนะครับก้องฟ้านะครับ
กองฟ้า ดีไว้ครับที่10 พัน คนเราเล่น บอกว่าถึงแล้วมันไม่ได้รู้ จะมาเป็นกลับบ้าน มันเป็นโลก คน เขางานว่าอะไร อันนี้ได้กำกับนะครับ
เบานะครับก้องฟ้านะครับ เลข400เลยนะครับพี่น้อง
ส่วนตัว แจ้งก่อนเดียวนะครับ 63 400 80 ผ่าน ขอลงคอยหมุนวนระดับเรื่อย90ผ่านแล้ว ลงไปธรรมดา ต้น403 คะแนน